ได้แล้ว ได้แล้ว ใครที่อยากทานทุเรียนนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ตลาดไอยรานะคะ ถ้าอยากจะซื้อรถสักคันก็อย่าลืมคิดถึงนุ้ยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจ Toyota โปรโมชั่นดีๆนะคะ by เซลตุ้ยนุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ